รองคู่เอกของรายการศึกจารุเมืองจากสนามมวยเวทีราชดำเนินครับประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นการพบกันระหว่างยอดขุนพลปจิรกิจนะครับเจอกับทางด้านของเจ้าเหนือศิลาทอนิยมสุข ก็เป็นนักชกในสายศึกของกลุ่มพลังใหม่บางกะปิครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีกรรมการชุมพลอินตยศ นักชกจากแดนใต้ครับยอดขุนพลครับเจอกับเหนือศิลาครับนักชกจากอีสานครับ ปล่อยตัวยกที่สามนะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ยอดขุนพลได้ต่อ ห้าสอง ครับ มีเสียงโห่น้ำเงินบนล็อกประปลาย ชื่อชั้นมวยก็อยู่ที่เหนือศิลานะครับเจ้าช้างครับลูกศิษย์ของพันตำรวจโททวัฒน์นิยมสุข อาเจอศอกครับ ศอกด้วยกระจับด้วยครับ ก็กอดขอโทษขอโพยกันครับ ถีบซ้ายไว้ กรรมการชุมพลอินตยศนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับสามคนบนเวทีนี้อยู่คนละภาคเลยครับ แข้งขวาครับถีบซ้ายไว้ แข้งขวาครับเหนือศิลาครับ ถีบขวาครับดูละเอียดนะครับแฟนมวยครับ แล้วก็ช่วยกันพิจารณาครับโอ้เจอดักศอกขวาจากยอดขุนพล ล่างรับมีต่อยครับ เสียบเข่าซ้ายแทงขวาโต้ปูดปักศอกซ้ายครับเหนือศิลาจะเอาคืนเจอศอกขวาอีก ต่อยซ้ายลำตัวครับ อ่ามีเสียงโห่เป็นระยะระยะครับ ไม่รู้ว่ามีข่าว อะไรมาครับ เซียนมวยนี่ต้องบอกว่าเซียนมวยนี่เขาดูกันละเอียดนะครับ เขาดูกันละเอียดเช็คกันละเอียดครับมีอะไรแปลกๆมานี่โอ้โห ไม่ต้องนั่นล่ะครับ เพราะฉะนั้นนี่น้องๆครับ เซียนมวยเข้าสกรีนดีครับ จดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับยังไม่ค่อยเร่งครับยังไม่ค่อยเร่ง นี่เป็นยกสามนะครับจะไปเร่งยกไหนครับมวยไทยสมัยใหม่นี่ก็เหลือเกินครับ อากำปั้นขวาเหนือศิลาเจอแข้งของยอดขุนพล ต่อยซ้ายลำตัวครับ คือเหนือศิลานี่มาแทนด้วยครับ อาจจะเป็นไปได้ที่เขายังไม่เร่งครับ แต่ว่าณตอนนี้โดนโหแล้วครับ แข้งขวาครับเหนือศิลาครับ เจอตัดล่าง ฮุกซ้ายกำปั้นขวา เจาะยางครับ หนีบหมัดไปครับยอดขุนพลตีเข่าขวาครับ ในช่วงหลังชั่งน้ำหนักเสร็จนี่ราคาเปิดออกมานี่เสมอยอดขุนพลนะครับ หมดยกสามครับ อาจจะเป็นช่วง หยุดติดต่อกันสามวันด้วยนะครับแฟนมวยอาจจะเลยไปต่างจังหวัดมีทั้งเสียงปรบมือมีทั้งเสียงโห่ครับ ตลาดหลักทรัพย์นี่ยอดขุนพลต่อสิบหนึ่งนะครับ มีเสียงโห่เหนือศิลาต่อเนื่อง ราคาเปิดไล่ไม่ไล่แล้วนะครับตอนนี้เสมอไม่ไล่ด้วยครับราคาออกมา พยายามจะเสียบครับเหนือศิลาครับ แฟนมวยก็ดูละเอียดแล้วครับว่าใครชกผิดทรงครับ สมควรจะโดนไม่โดน มีโต้ รัดตีเข่าซ้ายครับเหนือศิลาครับตีซ้ายไป สกรูแล้วก็ถอยแล้วก็ตีแทงเข่า ต่อยซ้ายลำตัวครับถีบซ้ายไว้กำปั้นขวาครับ เอาบวกหมัดขวาคืนครับเหนือศิลาครับ ถีบซ้ายครับ แข้งขวา โอ้ดูต่อย แม่จริงๆแล้วก็ <laughs> ขยับเข้าหาครับถีบซ้ายเจอแข้งขวาของเหนือศิลาครับ เดินครับเหนือศิลา กระแทกหมัดซ้ายลำตัว ต่อยขวาลำตัวครับยอดขุนพลครับเดินเข้าไปเจอเข่าครับแถวขวาไปวางแข้งซ้ายครับเหนือศิลาครับ กำปั้นขวาฟันศอกขวาครับเหนือศิลา ถีบซ้ายไปครับยอดขุนพล แข้งขวาครับ พยายามต่อยครับเหนือศิลาครับ มีเสียงโห่ดังขึ้นดังขึ้นตามลำดับครับคุณผู้ชมครับ อ้าว แม่ หักเหลี่ยมหน้าคว่ำลงไปครับ กรรมการชำเลืองมองเวลาด้วยนะครับกรรมการชุมพรินทยศ แข้งไปครับ กวาดล้มลงไปอีกแล้วครับ สับมือครับ พยายามจะไปตีข่าวครับยอดขุนพลก็รัด อ่าตอนนี้ เดินครับเหนือศิลา ถีบแทงข่าวกรรมการยุติการแข่งขันแล้วครับ เหลือเวลาอยู่เก้าวินาทีครับ เป็นทางด้านของเหนือศิลาธรนิยมสุขนะครับโดนอัปเปหิลงจากเวทีครับ ก็หาชกไม่สมศักดิ์ศรีก็มองได้หลายมุมครับเหนือศิลามาแทนด้วยหรืออาจจะชกผิดทรงจริงๆ เพราะว่าในกรณีที่มีการไล่ลงเนี่ยไม่ใช่ว่านักมวยคิดคดทรยศต่อวิชาชีพของตัวเองอย่างเดียวนะครับดูอย่างอื่นมาประกอบกันด้วยครับอยู่ที่การพิจารณาของ